Happy Friday ไอติมไผ่ทอง
Sticky rice หรือว่าข้าวเหนียวค่ะไผ่ทองนี่ขาดไม่ได้เลย
เป็นถ้วยค่ะ
เอ้ยเห็นไหมคนสวยเขากินกันเป็นถ้วยค่ะ
แล้ว
เป็นถ้วย
เห็นไหม
ทำไมถึงชอบกินขนมปัง
เป็นปลาชาติที่แล้วเป็นปลาสวาย ชาตินี้ก็เลยอยากกินขนมปังระลึกชาติค่ะ
เรามีกิจกรรมบอร์ดเกมค่ะ มาใหม่ล่าสุดเลย
ตอนทำงานยืมได้ไหมคะอ๋อไม่ได้ ยืมกลับบ้านได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ขอสามคำให้กับเดือนกุมภาค่ะ
นานมากแม่
พอปลายเดือนปุ๊บเตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยค่ะ
ปึ้งเลย
รักเจ้านาย โบนัสออก โอ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการกินไรดีลีโอวูด
วันนี้นะคะออฟฟิศเราก็ยกไผ่ทองทั้งคันมาให้เลย
นี่
เพราะตรงกับวันอะไรคุณบีม
Happy Friday นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ของเรา
ทำงานเหนื่อยๆเนาะก็เติมของหวานชื่นใจชื่นใจ ไปดูกันค่ะว่าพี่ๆเขากินรสอะไรกันบ้าง
ใช่
ไผ่ทองต้องรสกะทิค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตน่ากินก็เลยสั่งช็อกโกแลตมาด้วย มี sticky rice หรือว่าข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็เป็นถั่วนะคะ ไผ่ทองนี่ขาดไม่ได้เลย
ปกติจะชอบกินเป็นช็อกโกแลตกับวานิลาค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียว
กินอะไร
อันนี้เป็นกะทิกับวานิลาค่ะ แต่มาทำงานนะ
อ๋อเฮ้ยวานิลาวานิลาวานิลาแต่ว่า <laughs> วานิลาไม่ได้เพราะว่าวันนี้เป็น Happy Friday
รีวิวเดือนกุมภาให้หน่อยค่ะว่าแบบ
ช่วงนี้นะคะ งานก็เยอะแต่ว่าสนุก challenge แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวพบกับโปรโมชั่นยิ่งใหญ่แห่งปี ก็คือเดือนหน้านะคะ Clearance Sale
เอ้ย
รอติดตามค่ะ
ขอสามคำให้กับเดือนกุมภาค่ะ
นานมากแม่
วิวชอบกินรสอะไรในไผ่ทอง
ชอบกินทุกรสเลย โดยเฉพาะรสช็อกโกแลต และที่เขาราดข้างบนที่มันกรอบๆ อร่อยมาก ที่สำคัญนะคะ ต้องมีข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อูมา
ชื่นใจอ่ะ
จัน
พิมพ์ถ้วย
พิมพ์ถ้วยพิมพ์ขนมปัง
ถ้วยอร่อยกว่า
ขนมปังอร่อยกว่า
กินง่ายกว่า
โอ้ยขนมปังกินได้หมดเลย
เอาถ้วยก็กินได้เหมือนกัน
นี่มันนุ่มด้วย
ถามพี่เขาดีกว่าพี่ขาแบบถ้วยหรือแบบขนมปังอะไร
เลือกอันไหน
คะ
อยากกินขนมปังค่ะ
เนอะเลือกอันไหนคะ
ขนมปังคะ
ขนมปัง
สองเสียงนะสองเสียงนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่บีนพี่บีน
พี่ผิดถ้วยหรือขนมปังคะ
ขนมปัง
พี่เค้กถ้วยหรือขนมปังคะถ้วยค่ะ พี่อิงอะคะ
ถ้วยอยู่แล้วค่ะได้เยอะ
เห็นไหมล่ะ
3-2นะคะ
ถ้วยหรือขนมปังคะ
ขนมปังค่ะ เพราะว่ามันกินได้ทั้งหมดเลยแล้วมันอิ่ม
กินไอติมแล้วก็ได้แบบกะอิ่มเลยนี่
ปิ่มทำ influencer marketing ค่ะ
รีวิวเดือนกุมภาหน่อยค่ะพี่บิ่มว่าตั้งแต่เดือนกุมภามารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ ต้นเดือนก็เปิดด้วยวันแห่งความรักเนาะก็ชิลๆ แต่ว่าพอปลายเดือนปุ๊บเตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยค่ะ
ปึ้งเลยค่ะ คุณกรณ์จะเลือกขนมปังหรือจะเลือกถ้วยคะ
อ๋อเลือกขนมปังครับ กินชอบกินอิ่มๆอันนี้ซื้อของเซเว่นครับ
ซื้ออะไรมาคะ ทำไมถึงซื้อคะ
อ๋อซื้อสั่งมาตั้งแต่ตอน9โมงครับคุณมาส่ง เดือนกุมภามีเรื่องเคลียร์ มีเรื่องให้เคลียร์หลายเรื่องครับ ก็มีเพลียบ้างนิดนึง
มีเคลียร์ใจไหมเคลียร์ใจ
เคลียร์ใจเหรอใจไม่มีอะไรเคลียร์ครับตลาด clean เลยตอนนี้
เตรียมมีนาต่อเหนื่อยกว่า
ใช่เตรียมมีนาต่อเหนื่อยกว่าเดิม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณออม วันนี้ทานข้าวกับอะไรคะ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบค่ะ
อ๋อ วันนี้ออฟฟิศเลี้ยงข้าวหมูแดงหมูกรอบอร่อยไหมคะ
ใช่
ลองค่ะ หมูกรอบโอ้ย
นี่แหละ ถูกต้องค่ะ
โอ้
หมูกรอบอร่อยมาก เมื่อกี้ได้สัมภาษณ์คนคนหนึงไปเขาบอกว่าหัวใจเขา clean สะอาด หัวใจ clean สะอาดกันไหมคะ
สะอาดค่ะ
อู้สะอาดเหมือนกันเลย
อุ้ย
เรามาหาคุณท็อปที่คือข้าวอร่อยแต่ว่าเขาอาจจะแบบสีหน้าในการกินอาจจะนิดนึงไหนเราลองดูคุณท็อปสิคะ
อร่อยใช่ไหมอร่อยจริงๆ อร่อยเนาะ
สงสารคุณท็อปค่ะ คุณท็อปทานให้อร่อยนะคะ
วันนี้เห็นว่ามี Happy Friday มีของคาวแล้ว เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบ มีของหวานด้วยนะคะ รู้ได้ไงวันนี้เขาพาเอาอะไรมา ไอติมไผ่ทอง
กินข้าวเสร็จอย่าลืมไปตักนะคะด้านหน้า เราเห็นพี่มุกยืนกดดุ้มๆดอมๆอยู่ตรงนั้น
อยู่ตรง
มาเร็วค่ะมาเร็วค่ะ มากดอะไรอยู่ตรงนี้คะ ตู้นี้มีอะไรคะ
อ๋อ มากดน้ำค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาน้ำมา
อันนี้คือตู้ที่ออฟฟิศเรามาตั้งไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดีมากเลยตอนแบบบ่ายๆหิวปุ๊บนะ ลงมากดได้เลย
น้ำขนมมาม่า
สิ้นเดือนเงินยังไม่ออกกดมาม่า
พี่มุกเป็นลูกค้าประจำตู้นี้เลยป่ะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ มากดบ่อยมากตอนบ่าย
กดบ้างดีกว่าดูเรียบร้อย พอเราสแกนจ่ายปุ๊บ
น้ำก็จะเด้ง
นี่แค่นี้เราก็ได้กินน้ำเปล่าแล้ว กินแล้วผิวสวยสดใส
เพอร์ล่าจ้างได้นะคะ
จ้างได้นะ เดี๋ยวเราจะไปถาม HR เราบ้างกันดีกว่าว่า วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษดอกสองสามสวัสดีค่ะ เห็นว่าวันนี้เป็น Happy Friday นอกจากจะมีแบบกินข้าวกินเลี้ยงกันแล้วไอติมยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมคะ
เรามีกิจกรรมบอร์ดเกมค่ะ มาใหม่ล่าสุดเลยซื้อให้พนักงานมี 3 เกมด้วยกันค่ะ
ว้าว
มีเกมแรกเกมคาโบน เกมที่ 2 เป็น Dying Message แล้วก็นี่ค่ะ
อุ้ยน่า
อยากซ่ากับโบส
อันนี้น่าเล่นมากเลยค่ะ
จะได้ลองเอาไปทำจริง ๆ ดู
อันนี้มาใหม่นะคะ ก็คือพนักงานสามารถมายืมไปเล่นได้เลยค่ะ ทั้งตอนพักกลางวันแล้วก็ตอนหลังเลิกงานค่ะ
ตอนทำงานยืมได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ <laughs> เผื่อเวลากลางวันอย่างเงี้ยค่ะคลายเครียดน้องพนักงานหาเกมเล่น
ยืมกลับบ้านได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้โหตอนนี้ออฟฟิศของเราด้านหลังคือแถวยาวมาก
เยอะมากค่ะ เหมือนแบบพอทานข้าวเสร็จก็ออกมาทานไอติมกันต่อ ดูกันว่า
แต่ละคน
เพื่อนเราจะกินใส่ถ้วยใส่ขนมปังหรือกินรสอะไรไปเราจะไม่เดินอย่างนั้นแต่เขาจะรู้ว่าเราไปถาม สวัสดีค่ะ คุณนุงหนี
สวัสดีค่ะ คุณเจ้าของช่อง Office Leowood ตั้งแต่จัด Happy Friday มารู้สึกว่าเจ้านายเลี้ยงอะไรที่สุดแล้วประทับใจมาก
กุ้งมังกร
อ๋อ
ตอนเชฟกระทะยักษ์
เชฟกระทะยักษ์
ใช่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยได้จับตัวอย่างนี้เลย
เหมือนว่าพี่หนิงเอากุ้งมังกรกลับบ้านด้วยใช่ไหม
ใช่
เอากุ้งมังกรขึ้นมอเตอร์ไซค์
มีความสุขปิดจบเดือนที่ดีมาก รักเจ้านาย
โบนัสออก
ทานของทองจะทานใส่ถ้วยหรือใส่ขนมปังคะ
น่าจะใส่ขนมปังนะคะ
จะกินรสอะไรบ้างของแพทอง
มีรสอะไรบ้าง
มีชาเขียวกะทิ สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต
วาย
วานิลา
อากินหมด
ทำไมถึงชอบกินขนมปัง
เป็นปลาชาติแล้วเป็นปลาสวาย เป็นปลาสวายอยู่ที่วัดในคลองอะไรเงี้ย ก็เลยแบบชาตินี้ก็เลยอยากกินขนมปังปลารสชาติคิดถึงตอนว่ายน้ำอยู่ในวัด
ไม่ต้องแย่งกับใครชาตินี้
ใช่ชาตินี้กินคนเดียวเลย สวัสดีค่ะนี่สองคนค่ะ นี่
จะเลือกทานไอติมเป็นถ้วยหรือว่าขนมปังคะ
เป็นถ้วยค่ะ
เออเห็นไหมคนสวยเขากินกันเป็นถ้วยค่ะ
แล้ว
เป็นถ้วย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาเลือกถ้วยกันค่ะรสครับเนาะ
รสกะทิกับช็อกโกแลต
รสกะทิกับช็อกโกแลตเหมือนกันใส่ข้าวเหนียวด้วยค่ะ
เนี่ย อุ้ยใส่ข้าวเหนียวด้วยไหมข้าวเหนียวด้วย
เมื่อกี้เลือกเป็นช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้กินสตรอเบอรี่
ทำไมอ่ะ
หมดแล้วค่ะ เลยเป็นวานิลาแทนค่ะ
เอาช็อกโกแลตกับชาเขียวค่ะ
ใส่ถ้วยหรือใส่
ถ้วย ใส่ถ้วย
เห็นไหมเขาเลือกถ้วยกันค่ะ
เขากลัวกันมันละลายกันอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ trick ว้า
อร่อย
อันนี้คือกินแบบนี้แล้วมันจะอร่อยขึ้นใช่ไหม crunchy เนี่ยนะคะ trick ในการกินว้าข้าวเหนียวเนี่ยกิน
ไม่มีแล้วหรอ
ให้ไปซื้อข้าวเหนียวเซเว่นให้ไหม
คนที่ไม่ชอบกินกินอะไรก็ไม่อร่อยเลย
แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบกินขนมหวานมากๆ นี่ดูสีหน้าเขา กินข้าวหน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะคะ
ใช่ กินข้าวหน้าตาอมทุกข์นะคะ แต่กินของหวานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้มีความสุขอร่อย ไม่เหมือนกับเมื่อกี้เลยที่กินข้าวอยู่ข้างในนะคะ นี่คือคนแรกของเราที่เลือกกินโคนเนาะเพราะว่าทุกคนจะเลือกเป็นถ้วยกับขนมปังกันหมดทำไมถึงเลือกโคนคะ
เพราะว่ามันกรอบ แล้วมันก็ถือแบบง่ายด้วย
กินโชว์กินโชว์
อืมหูยไม่เสียวฟันเลยอ่ะ สุดยอด อร่อย
เข้าได้นะคะ
<laughs> บอกฟันเข้าได้นะคะสวัสดี
และในคลิปหน้านะคะ เราจะรีวิวอาหารอะไรอีกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย